ระดับจังหวัดระดับพื้นที่
ครับ โอ้ระดับพื้นที่ อ่าพอตอนนี้ประชาชนก็เห็นเห็นสถานะเท่ากันหมดแล้วก็อบตด้วยนะครับท้องถิ่น นะครับจังหวัด นะครับหรือแม้กระทั่งกสทชตอนนี้เพิ่งเปิดตัวแล้วไอ้เรื่องสายสื่อสารเนี่ย อ่าใช่ไหมฮะคือทุกทุกหน่วยงานเนี่ย <coughs> มาใช้ตัวนี้แล้ว Traffy Fondue แต่เราจะใช้คำว่า อี อาร์ ซี Voice ของเรา นะครับ อี อาร์ ซี Voice นะครับเป็นเสียงของประชาชนที่มีปัญหาเรื่องไฟฟ้า นะครับไฟฟ้าอะไรไฟฟ้าตกไฟฟ้าดับ นะครับตามมาตราหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสามที่บทบาทคปขนี่แหละนะครับแล้วก็ก็จะมีเรื่องเสาเรื่องความปลอดภัยสาธารณะเข้ามาด้วย นะครับที่
ระดับชาติ
ครับครับ
ระดับ
พี่อภิชาติสปสชให้ใช้
ใช้ใช้
เป็นตัวบริหารจัดการ นะครับ Traffy Fondue เคยได้ยินไหมครับ Traffy Fondue อ่าเคย Voice นะครับตัวนี้เราเขาเรียกว่า หลักการเหมือนที่น้องได้พูด ว่าทำยังไงที่จะให้ประชาประชาชนเนี่ยสะท้อนไปถึงผู้แก้ปัญหาได้เร็วที่สุดโดยที่ไม่ต้องมีตัวกลาง หลักการคืออย่างนี้ฮะประชาชนพูดปุ๊บการไฟฟ้าได้ยิน หลักการ อี อาร์ ซี ไว้อยู่ตรงนี้จริงๆนะ
การนะคะเราก็ได้มีการประชุมหารือนะคะทั้งในส่วนงานที่เกี่ยวข้องนะคะได้แก่การไฟฟ้า ฝ่ายจำหน่ายนะคะหรือว่า อี อาร์ ซี Voice นะคะซึ่งการรับแจ้งปัญหาในเรื่องของการให้บริการพัฒนาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะคะหรือสวทชค่ะเพื่อพัฒนานะคะเป็นแพลตฟอร์มการพัฒนานะคะมาตั้งแต่ปี หกหก คือเมื่อปีที่แล้วค่ะโดยการจ้าง
สิบเอ็ด จนถึงปัจจุบัน กกพ ได้ทำหน้าที่กำกับการดำเนินงานของกกพ โดยมีเลขาธิการสำนักกรรมการกำกับกิจการพลังงานหรือสำนักชุดแรก ได้รับการโปรดเกล้าแต่งตั้งเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์การบริหารโดยแยกงานนโยบายและงานกำกับดูแลออกจากการ